ช่วงนี้มาติดตามข่าวการเมืองกันบ้างนะคะ ไปที่จังหวัดนนทบุรี พรรคประชาไทยเตรียมจัดประชุมจัดตั้งสาขาภาคกลางจังหวัดนนทบุรีค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ดอกเตอร์บุญยงค์ จันทร์แสง หัวหน้าพรรคประชาไทย เป็นประธานเปิดการประชุมเพื่อจัดตั้งสาขาพรรคประชาไทยภาคกลางจังหวัดนนทบุรีอย่างเป็นทางการ ตามมติคณะกรรมการบริหารพรรคอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบสาม วงเล็บ สอง ประกอบระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการจัดตั้งสาขาพรรคการเมืองและการแต่งตั้งตัวแทนประจำจังหวัดพรรคการเมืองรวมถึงข้อบังคับพรรคประชาไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฉบับที่ หก โดยการประชุมดังกล่าวมีกำหนดจัดขึ้นวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคม ณ หอประชุมวัดพุทธปัญญา ตำบลบางเขน อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมาย และระเบียบของพรรคในการจัดตั้งสาขาพรรคในพื้นที่ภาคกลาง กำหนดการเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา เป็นการลงทะเบียนสมาชิกพรรคจากนั้นเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา คณะกรรมการบริหารพรรคหรือเจ้าหน้าที่พรรคกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดประชุม ต่อด้วยเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งดอกเตอร์บุญยงค์ จันทร์แสง หัวหน้าพรรคประชาไทย กล่าวเปิดการประชุม ดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระ ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ผู้ที่ได้รับการเลือกเป็นกรรมการสาขาพรรคกล่าวขอบคุณสมาชิกพรรคพร้อมรับประทานอาหารร่วมกันก่อนจะสรุปผลการประชุม และประธานกล่าวปิดการประชุมในเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้พรรคประชาไทยคาดหวังว่าการจัดตั้งสาขาพรรคในจังหวัดนนทบุรีครั้งนี้จะเป็นอีกก้าวสำคัญในการขยายฐานการทำงานทางการเมืองและเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของสมาชิกพรรคในระดับพื้นที่อย่างเข้มแข็งต่อไป
ก็ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง สมาชิกพรรคประชาไทยจังหวัดนนทบุรีที่วันนี้พรรคประชาไทย ได้มีโอกาสมาเปิดจัดตั้งสาขาพรรคประชาไทยภาคกลางจังหวัดนนทบุรีในวันนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะ ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการทั่วไปในเร็ววันนี้นะครับถือว่าวันนี้เราได้รับการต้อนรับจากพี่น้องสมาชิกพรรคประชาไทยจังหวัดนนทบุรีเป็นอย่างดีนะครับก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้หลังจากที่รัฐบาลได้ประกาศยุบสภา เมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาก็เป็นที่ พรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองจะต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะจัดการเลือกตั้งทั่วไปซึ่งคาดหมายว่า ประกาศของกกตได้ประกาศมาแล้วว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้รับสมัครสสเขตแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้รับสมัครสสบัญชีรายชื่อซึ่งพรรคประชาไทยเราเตรียมความพร้อมไว้ในระดับระดับหนึ่งนะครับพอสมควรที่เราจะจัดส่งผู้สมัครสสเขตบางส่วนแล้วก็จะส่งผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ ก็ไม่เยอะมากนะครับประมาณสักยี่สิบกว่าท่านถึงสามสิบท่านนะครับส่วนนโยบายในการหาเสียงครั้งนี้เราผมก็เตรียมการไว้แล้วนะครับอาจจะดูอารมณ์พี่น้องประชาชนในขณะนี้ ผมว่าทั้งประเทศนี่ยังไม่อยากจะได้เลือกตั้งสักเท่าไหร่เนื่องจากเรามีสถานการณ์ไทยชายแดนที่กัมพูชากัมพูชาอยู่นะครับก็อย่างไรก็ตามครับพรรคประชาไทยก็เตรียมความพร้อมในการที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้นโยบายของเราก็เตรียมไว้เช่นนโยบายของเรื่องของชูธงคนสูงวัยหนุนคนรุ่นใหม่ที่เราเตรียมการไว้นะครับแล้วก็ เรื่องของการเพิ่มรัฐสวัสดิการนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเรื่องความมั่นคงนะครับเรื่องความมั่นคงตลอดจนเรื่องของภัยพิบัติต่างๆเช่นน้ำท่วมเราก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมมาโดยตลอดน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับน้ำแห้งน้ำลงแมลงลงต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาเหล่านี้โดยการบูรณาการทุกกระทรวงหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับมาจัดตั้งเป็นกระทรวงน้ำที่เกี่ยวกับปัญหาเรื่องน้ำซึ่งเราเห็นปัญหามาโดยตลอดว่า ถึงหน้าน้ำก็น้ำท่วมถึงหน้าแล้งน้ำก็แห้งนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนมีปัญหามาโดยตลอดพรรคประชาไทยเราเห็นปัญหาเหล่านี้มานะครับแล้วก็จะถอดบทเรียนจะนโยบายในการจัดตั้งกระทรวงน้ำให้สำเร็จให้ได้ครับแล้วก็ปัญหาต่างๆเรื่องน้ำก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับเราเป็นพรรคการเมืองที่ค่อนข้างจะมีอายุพอสมควรแล้วนะครับ เราผ่านการเลือกตั้งมาสองรอบนะครับก็เราถอดบทเรียนทั้งรอบแรกและรอบที่สอง นะครับว่าขณะนี้เราปรับรูปแบบการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเอาเฉพาะที่ประชาชนต้องการเห็นว่าเป็นคนหน้าใหม่นะครับพรรคใหม่แล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงบริบททางการเมืองใหม่ๆนะครับไปเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อจะลองดูว่าคนใหม่จะเป็นยังไงโครงสร้างของพรรคก็จะมีคนใหม่ลงสมัครค่อนข้างเยอะนะครับเป็นคนที่แต่สนใจมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนตลอดจนดูแลพี่น้องประชาชนในรอบด้านนะครับเราคิดว่าผู้สมัครของเราที่ส่งลงก็น่าจะเป็นคนที่มี คุณภาพประสิทธิภาพแล้วก็มีศักยภาพที่จะเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนในทุกเขตและก็ในบัญชีรายชื่อครับรัฐบาลยุบสภาเนี่ยนะครับทุกพรรคการเมืองก็ก็ไม่คาดคิดว่าจะยุบสภาได้เร็วขนาดนี้นะครับก็เลยเตรียมการกันค่อนข้างที่จะฉุกละหุกนิดนึงแต่อย่างไรก็ตามครับเราก็เตรียมการพร้อมนะครับที่จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งอย่างแน่นอนครับในครั้งนี้ครับก็ขอฝากถึงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับที่รับชมรับฟัง คลิปวิดีโอของพรรคประชาไทยอยู่ในขณะนี้วันนี้เราประชุมจัดตั้งสาขาพรรคภาคกลางจังหวัดนนทบุรีนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ววันที่ยี่สิบสามนะครับเราจะประ ประชุมใหญ่สามัญประจำปีเพื่อเลือกกรรมการสรรหาพรรค อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการ primary vote ผู้สมัครสสเราพร้อมแล้วครับเดินหน้าแล้วครับพี่น้องประชาชนครับรับฟังอยู่ในขณะนี้ทั้งประเทศนะครับอยากได้คนใหม่อยากเปลี่ยนแนวคิดใหม่อยากได้พรรคใหม่ๆเปลี่ยนการเมืองแบบใหม่นะครับเป็นการเมืองสีขาวไม่มีสีเทาสีดำไม่มืดไม่เทาไม่ดำนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านพิจารณาพรรคประชาไทยทั้งประเทศนะครับอาจจะไม่มีกระแสดังแต่ว่าเราตั้งใจทำงานทีมงานของเราตั้งใจทำงานอย่างแท้จริงหน้าใหม่คนใหม่เอาเข้าไปในสภาให้เยอะๆครับฝากพรรคประชาไทยทั้งประเทศครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ทีมข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดนนทบุรี ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน